ทยได้ แล้วก็จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการต่างๆในเมืองไทย กำลังเป็นที่พูดถึงกันในสื่อโซเชียลนะคะ เพราะว่า ยู เอ็น หรือว่าสหประชาชาติได้ออกมาแถลงการค่ะ ว่าประเทศไทยได้ยกเลิกข้อสงวนข้อที่ ยี่สิบสอง ทำให้ตอนนี้ผู้ที่อพยพจากทั่วโลกจะได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย แล้วก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆในแผ่นดินไทย โดยทางด้าน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็ได้ออกมาพูดนะคะ ว่าหวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีการกักขังชาวต่างด้าวจากทั่วโลกที่อพยพเข้ามาแผ่นดินไทย หรือว่าพูดง่ายๆค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้ต่างด้าวคงจะสาม
ตามสะพานลอยตามชุมชนคนพม่า แล้วก็ไปถึงการจัดคอนเสิร์ตที่บางเสาธงเพื่อหาทุนให้กับกองกำลังตัวเอง เออ มันมีแล้วนะครับในไทยเนี่ยกองกำลัง พี เอฟ ที่
สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม คิดเหมือนกับผม บ้างหรือเปล่าครับ กับผมคิดว่า สักวันหนึ่ง ประเทศไทยจะเป็นเมืองขึ้นของพม่าอย่างแน่นอน เพราะว่า แม้แต่ผู้นำสสนะครับ ก็ยัง อนุโลมอนุเคราะห์ให้ชุมชน คนต่างด้าวพวกพม่านะครับ มีสิทธิ์เท่าเทียมกับ เด็กไทย มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยมีบัตรประชาชนมีบัตรสวัสดิการมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายให้ให้เที่ยวให้เทียบ กับคนไทยได้ นะ ดูคลิปแล้ว กระผมอดใจไม่ไหวก็เลย มาลองทำคลิปดูนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใด ฟังดูแล้วถูกอกถูกใจก็ขอคอมเมนต์ มา ชมกันหน่อยนะครับ สิ่งแรกนะครับ สิ่งแรกที่สสทิศนาสสหญิงนะครับพรรค พรรคสีส้มนะครับมาอภิปราย แทนที่จะอภิปรายเรื่องความสุขความทุกข์ของประชาชนคนไทย <coughs> ทั้งทั้งที่ ชาวเชียงรายชาวเชียงใหม่ชาวภาคเหนือนะ โดนอุทกภัย ดินถล่มโคลนถล่มบ้านพัง น้ำพัด สารพัดอย่างมีความทุกข์ความยาก แต่สสไม่ได้พูดถึงแม้แต่นิดเดียวนะ พูดถึงเรื่องการให้มีสิทธิ์ชาวพม่า ที่อพยพมาให้มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทย ก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าลักษณะนี้นะครับถ้ามีมติที่ประชุม ถ้าเห็นชอบในที่ประชุมนะครับ เซตประเทศไทย เสร็จพม่าแน่นอนนะครับ เขาไม่ได้พูดถึงนะเขาไม่ได้พูดถึงสิ่งที่ชั่วร้ายที่ชาวพม่ามาอยู่ในไทย และสร้างปัญหาให้ สังคมอย่างมากมายนะครับ คดีฆ่าข่มขืนคดีลักขโมย ที่เชียงรายนะดังที่เห็นในคลิปนะครับ ลักขโมยของ บางรายก็ อย่างที่บางบอนก็ ไปไลฟ์สด ไลฟ์สดไปว่าผู้หญิง คนไทยอย่างนั้นอย่างนี้นะดูถูก แต่ คนชาวพม่าก็ยังโอบอุ้มอยู่ ปกป้องอยู่ แล้วจะ เราจะมาปกป้องชาวพม่าทำไม นะครับ แล้วก็พวกขนยาบ้าขนยาเสพติดอะไรเนี่ย ตำรวจจับได้ตม.จับได้เยอะแยะมากมายล้วนมาจากทางเหนือล้วนมาจากภาค ชาวพม่าทางนั้นเลย นะครับ นี่ก็ผมเป็นห่วงประเทศไทยอดไม่ได้ก็เลย ทำคลิปนี้ดูนะครับเพราะว่า เพราะว่านะครับ มันคล้ายคลึงกับ คล้ายคลึงกับเขมรกัมพูชานะครับ อย่างที่สุราษฎร์ธานีนะปิดโรงเรียนก็มีปัญหานะ ปิดโรงเรียนเพราะว่า ไม่สมควรนะครับมาร้องเพลงชาติพม่าที่ประเทศไทย ทางการก็ปิดก็ถูกแล้วทำหน้าที่ก็ถูกแล้วทางหน่วยงานราชการรัฐบาลก็ทำถูกแล้ว แต่สส มาปกป้องอีกนะหลายคนนะสส มาปกป้องแล้วก็มา อพอปิดปั๊บมันยื่นเรื่องไปถึง ยู เอ็น โอ้โหขนาดนั้นเชียว ยื่นเรื่องไปถึง ยู เอ็น บอกให้ให้คืน มยี่สิบสองนี่ซะ นะ และต่อไป เด็กที่เกิดคนที่ท้องท้องท้องนะตั้งท้องที่ประเทศไทยเด็กคลอดออกมาคลอดออกมา จะได้สิทธิ์ เป็นสัญชาติไทยนี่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  ไอตัวนี้นะ นะครับ มันจะกลืนกินประเทศไทยในที่สุดเหมือนกับชาวเขมรนะครับ เหมือนกับชาวเขมร ที่ผู้นำ บางท่านในช่วงนั้นเฮงสมริน เอาชาวเวียดนามมานะครับเอาชาวเวียดนามมามาเปลี่ยนสัญชาติเป็นสัญชาติกัมพูชา แล้วยังไงล่ะ บ้านเมืองวุ่นวายและในที่สุดก็ อย่างที่เห็นกันทุกวันนี้นะครับ มาเยอะในช่วงนั้นเป็นล้านคนในที่สุดก็ได้เลือกตั้งชนะอันนี้ก็เช่นกันนะครับ สักวันหนึ่งคนไทยประเทศไทย จะได้เจอกับสภาพแบบนั้นดูคลิปกัมพูชาดูสิครับ หวานแจ๋วขนาดไหนคุกตวนสแลง นะครับ เพราะฉะนั้นจึงให้เราท่านทั้งหลายจงระมัดระวังในสิ่งนี้นะครับผมเป็นห่วงเหลือเกินเป็นห่วงประเทศไทยผมรักประเทศไทยผมอยู่ในประเทศไทยถึงแม้ว่าผมอยู่ในภาคนี้พูด ภาษาไทยไม่ค่อยจะ ชัดแจ๋วเท่าไหร่เพราะว่าพื้นฐานของผม ขออภัยนะครับพื้นฐานของผมคือคนอีสานใต้นะครับพูดภาษาสำเนียงอย่างนี้ นะครับก็ต้องขออภัย นะครับผม กลัวเหลือเกินกลัวระแวง ประเทศเราจะมีเหมือนประเทศกัมพูชา อย่างที่กระผมเคยรู้มาเพราะผมอยู่ในเขตชายแดนกัมพูชานะครับ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับ อย่าให้ชาวพม่า มากลืนกินประเทศไทย ถ้า เด็กพม่า มีสัญชาติไทย และห้าปีสิบปีต่อไปข้างหน้านะเขาจะเลือกใคร นะมีสิทธิ์เท่าเทียมคนไทยแล้ว เขาจะเลือกคนพม่านั่นแหละแล้วก็ปกครองคนพม่า นะสร้างความวุ่นวายให้กับ คนไทย ท่านจะปราบปราบไม่หมดหรอกปราบไม่หมดเพราะว่าคนพม่าเยอะช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น จึงนำเรียนต่อหน่วยงานราชการหรือ ท่านใดก็แล้วแต่ นะครับที่รักประเทศไทยพร้อมที่จะร้องเพลง ชาติไทยให้คนไทยฟัง ก็ช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ